สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ต่างคนต่างก็ทำงานเสร็จแล้วเด้อ อันนี้ก็เป็นเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ พี่บิวตี้เขาเป็นคนทำเด้อ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเบาะเต็นท์บอสโจ เต็นท์บอสโจก็เป็นพี่กุ้งทำเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเนาะ พาทุกคนไปดูว่า ตอนนี้เราก็ทำงานทำผลเสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเบิ่งว่า โอ้ มีอะไรบ้าง นี่เด้อ ก่อนจะไปดูก็มาดูคนกันนะทุกคน น่ารักเนาะหมา เออหมา นี่เนาะ เริ่มต้นที่เพลงแรกของเราก็คือเพลงโซนั่นเอง นี่คือกระบะของผู้ชายนี่ เราทำเองกับมือนะ เรากับพี่ๆเพื่อนๆไอเอ้ยน้องช่วยกันทำตอนตอนที่ซ้อมน่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ นอกจากกระบะแล้วเป็นหัวมีหัวด้วยนะครับทุกคน นี่เป็นหัวของผู้ชายนะครับ หัวของแดนชายของเรานี่ ลวดลายมันก็เพชรอะไรมันก็เริ่มหลุดแล้ว <laughs> แต่ก็บ่เป็นอย่างดอกเพราะหมอลำเนาะเราเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ตลอดมันก็ต้องมีชำรุดชำอะไรบ้าง ส่วนอันต่อมานี่ก็จะเป็นเพลงของพี่สุสายใยเด้อทุกคน สุสายใยกอดน้องแน่นๆ ดูเพชรสีเลื่อมยับยับเลยทุกคน พอไปโดนไฟแล้วมันก็สวยมากเลย สวยขนาดเลย นี่ เมื่อกี้นี่จะเป็นหัว ส่วนอันนี้ก็เป็นกระบะข้างเด้อกระบะข้างแล้วก็ติดใส่แอลเราเนาะอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเพลงน้ำตาจ่าน้อย อันนี้นะโหอันนี้ใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่ขนาดเลย ใหญ่สุดๆเลย ใหญ่มาก ส่วนเพลงสีชมพูนี่ ส่วนสีชมพูนี้ก็เป็นของเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเด้อทุกคน น้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นสไตล์แบบ feel แบบหวานแหววนะทุกคน คนรู้บอว่าน้องจะขึ้นใส่สีแบบสีชมพูนี้ อันนี้ก็เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว สีชมพูหวานแหววอีกแล้วนี่ ลวดลายมันก็เป็นแบบนี้เด้อ อันนี้ก็เพชรตาแมวนะ ก็รุ่นๆแล้วนะทุกคน นอกจากหัวแล้วก็มีกระบะด้วยเด้อกระบะ กระบะมันอยู่เทิงรถทุกเขายังไม่ได้เอาลงมานะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพลงอันนั้นน่ะทุกคน เพลงมัก เพลงเบิ้ลน่ะทุกคน ที่เขาร้องว่าเบิ้ลละเบิ้ลละเบิ้ลให้น้องแน่นั่นนะ นี่ อันนี้ก็เป็นหัวมัน อันนี้ก็เป็นขนเนาะ ขนด้านหลังเราสามารถเสียบออกเสียบเข้าก็ได้ขนมันนี่นี่ เราก็ถอดออกถอดเข้าแบบนี้ เรา เราใส่เสร็จแล้วเราก็ถอดออก พอตอนเย็นมาพวกเราก็มาทำงานเราก็เสียบเข้า อันนี้ก็พวกเราช่วยกันทำเองกับมือ อันนี้ก็ นี่หลายเติบอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเพลงสะบัดเนาะ สะบัด สะบัดเขาสิเน้นไปทางเต้น ฟีลแบบ energy enjoy เขาสิบ่เอ็ดหัวใหญ่ เขาสิเอ็ดหัวน้อยๆเอานี่ จิกลิกจอกล็อกหลายหัวเติบอยู่ ส่วนปิ่นมาทางนี้ก็สิเป็นกระบะของบอสโจ อันนี้ อันนี้เป็นเพลงของบอสโจของพวกเรา ที่เขาใส่แอลนะทุกคน ปิ่นมาทางนี้ก็สิเป็นหัวตัวแม่ของเรานะครับ ตัวแม่เพลงโซเด้อ เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนได้เบิ่ง นี่ ว้าว ว้าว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  เพชรก็หลุดน้อยนึงแล้วทุกคน เพชรก็เริ่มหลุดไปนิดหน่อยแล้ว แต่ก็ยังงามอยู่ มันเป็นงานมองไกลงานภาพรวมนะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสเด้อ นี่มาทางนี้ก็สิเป็นหัวเพลงบอสนะครับ อันนี้นะ หัวเพลงบอส หัว หัวเพลงบอสนี่จะคู่กับกระบะสีนี้เด้อทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันเป็นจังได นี่นะครับ สี สีเหลือง เหลืองเขียวเด้อวันนี้ วันนี้บอสค่ะ ปีนี้สะเดาะพูดเละพูดผิด ปีนี้บอสซี บอสซีมาในธีมเขียว เขียวเหลือง ปีนี้นะ ก็เลยจัด จัดหัวสีนี้ให้เลยเด้อทุกคนนี่ ขนสีเหลืองนี่เราก็เสียบออกเสียบเข้าทุกวันเลยเด้อ นี่ นี่สวยงามขนาดเลย ส่วนนี้ก็เป็นกระบะของผู้ชาย เราก็เอามากองไว้แบบนี้ เวลาแดนเซอร์มาเอาเขาก็หยิบไปหยิบไปหยิบไป อันนี้เราก็เหน็บใส่แอลแบบนี้นะ ส่วนข้างๆของเพลงบอสนี่ก็เป็นเพลงอันนั้นเด้อทุกคน เป็นเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ของพี่ พี่อะไรวะ พี่ไดมอนด์นะครับ อันนี้ก็เพลง เป็นเพลงของพี่ไดมอนด์ เพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ เราก็ใส่หัวแบบนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวแอดจะใส่ให้ทุกคนได้ดู เราหยิบหัวขึ้นมาแล้วก็ใส่แบบนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> เอา นี่นะครับ จากนั้นเราก็มาดูตะกร้าเปิดใจสาวแต่นะครับ ตะกร้าเปิดใจสาวแต่มันจะลี้อยู่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูดีกว่า นี่ ปกติมันก็เป็นตะกร้า ตะกร้าที่เราแหย่ไข่มดแดงนะครับทุกคน แต่เรามาพ่นสีเอา มาพ่นสีม่วงใส่ นี่ข้างในเราก็ไม่ได้พ่นนะ พ่นแค่ข้างนอกนะ ไม่โป๊เด้อ ใครว่าโป๊ไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เราซื้อดอกไม้มาติดใส่เอาเด้อ อันนี้ก็เป็นสาย สาย สายยางยืดนะ เราเอามาติดข้างหลังเอาเนี่ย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  นี่เด้อ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ที่เดิมดีกว่า เดี๋ยวเขาว่าให้เราเนาะ ต่อไปนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เหยียบคนใช้บอนี่นะ
ยังไม่ได้เหยียบเลยแม่หนูหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูคว่ำไป
มาขอมาขวามโขหัวเออได้นี่
หนูคว่ำเอาไม่ได้เหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> นี่นะครับทุกคน
เสียงจะบ่มีเลยได้มือนี้จะไปเฮ็ดอีหยัง
ฮันเละ
บอกเขานะคะคนนะก้านตัวเนี้ยร้อยห้าสิบห้านะคะ
อ้าวจริงเหรอ ก้านเดียวนี้
หนึ่งก้านร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะสั่งทำนะคะ
นี่นะครับทุกคน
มาแต่เมืองจีน
มาแต่ประเทศจีนนะเนี่ยขนเนี่ย เดี๋ยวเราเอาให้ทุกคน
ปกติก้านหนึ่งอ่ะถ้ามันเป็นสีปกติมันจะร้อยร้อยสี่สิบบาท
ปกติ หรอ
แต่ถ้าเป็นสีด้วยสีพิเศษฟ้าพิเศษ
ถ้าเขาย้อมสีมาให้มันก็จะแพงหน่อยใช่ไหม
จะเป็นฟ้าพิเศษเขาเรียกว่าฟ้าพิเศษฟ้าพิเศษจะเป็นเพิ่มร้อยสิบบาท
ใช่ป้าทุกคน ก้านเดียวนี้ร้อยกว่าบาท แล้วทั้งวงมีหลายพันก้านล่ะทุกคนมันจะ
นี่นี่ร้อยร้อยสี่สิบบาท
ตก มันจะตกเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย ป้าด
ย้อมแดงอย่างเดียวร้อยสี่สิบ ย้อมสองรอบร้อยสี่สิบห้า
บอสโจเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะ
ก็คิดดูว่าคนหนึ่งอ่ะ ใช้ยี่สิบก้านอ่ะ
นี่ กว่าจะได้หัวหนึ่งบ่แม่นธรรมดาเด้อ
หัวน่ะขั้นต่ำที่จะให้ใส่คือสิบก้าน แล้วก็กระบะอีกยี่สิบจะตกคนละสามสิบก้านสามสิบก้านคูณร้อยสี่สิบห้านั่นแหละ
ป๊า ด
อันนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นนะรวมเฉพาะขนขนใหญ่อย่างเดียว แล้วขนเล็กต่างหาก
นี่ ใช้เวลาทำกันนานหลายเด้อ กว่าเราสิติดเพชรติดลวดติดนั่นติดนี่ติดฝนติดอิหยังหลายอย่างหลายติดกว่าสิมาเป็นกระบะตัวหนึ่งอะบ่แม่นน้อยๆ
อันนี้ไม่แพงนะอันนี้ไม่แพง โลละเจ็ดพัน
เฮ็ดตั้ง ไม่แพงหรอ <laughs> เจ็ดพันนี้คือบ่แพงแล้วบ่
นี่สิตัวเนี้ยโลโลละเจ็ดพันเนี่ยตัวเนี้ย
กว่า
โลโลละหนึ่งกิโล
<laughs> ป๊าด สะอ่อนเนาะ กว่าสิออกมาโซนึงนี่บ่แม่นน้อยๆ เฮ็ดตั้งแต่อันตอนซ้อมตอนเข้า ตอนเข้าอันฤดูฝนพู้น ตากฝนตากแดดก็เอาผ้ามากั้งแล้วก็พากันเฮ็ด ห้าหกคนนะ กว่าสิได้อันกระบะอันหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อทุกคน เฮ็ดตั้งแต่ซ้อม ตั้งแต่ซ้อมเดือนแรกจนเปิดฤดูจัง บัดเปิดฤดูก็ยังบ่แล้วไฟไหม้ว่าซั้น ไฟไหม้ละเฮ็ดทั้งเว็นทั้งคืนย้านบ่ทันเปิดวงนะ เปิดวงก็ยังคนก็มาบ่ทัน นี่อันนี้จะเป็นของผู้หญิง ของผู้หญิงเด้อทุกคน มันจะออกลายแบบ ลายแบบอินเดียอินเดียนิดหนึ่งเด้อ นี่ สวยงามขนาดเลย นี่คือด้านหลังความสวยงามบนเวทีทั้งหมด แอดจะพาทุกคนมาดูเด้อว่าเป็นจั่งใดทุกคน บางคนบ่เคยเห็นด้านหลัง ก็สามารถเข้ามาเบิ่งเข้ามายุบมาบายนิดๆหน่อยๆได้อยู่เด้อ ผู้ใดมากะบ่แม่นว่าบ่ได้ บ่แม่นว่าหวง บ่แม่นว่าห้ามเด้อ